โอเคครับทุกๆคนครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ AfterLand เนาะเป็นแนว After นะครับของก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการ rerun อีกครั้งนะครับเป็นของ ซีซั่นแรกนะครับซีซั่นแรกก็จะเป็นเซตแบบปกตินะไหนที่ไอที่ <laughs> คนถือของอยู่ไหน โอเคก็ของก็จะประมาณนี้นะเปิด F10 ไปดูก็ได้ก็เป็นของธรรมดาแล้วก็พวกเซตพันนะครับก็ประมาณนี้นะโอเควันนี้แอดมินก็ได้ให้กาชามานะครับ30ลูกเราก็มันในราคา150 บาทนะครับ1 บาทต่อ1ลูกบอลนะ ก็ตามนี้นะครับผมโอเคเราไปลองเปิดกันเลยนะครับมี ของต่างๆก็โหของดีทั้งนั้นเลยนะเวล8เวล9แล้วก็เวล10นะครับมีตู้เซฟด้วยว้าว ของดีจัด มึงคิดว่าไงบ้างเพื่อน กับของวันนี้เพื่อน
ใช้ได้ใช้ได้
กูให้มึงลูกหนึ่งเพื่อนเพื่อเป็นการแบบว่า ไอ้นี่ไง นี่เดี๋ยว drop ก็ได้เพื่อมึงอันนี้นะครับก็แอดมินก็จะปล่อย drop นะครับกาชาแบบนี้แอดมินรับซื้อในราคา50 บาทนะครับผมแล้วก็เป็นพวกเวล7เวล 7.5 นะครับแอดมินก็รับซื้ออยู่นะครับตอนนี้เพิ่งเปิดวันแรกเนาะในวันที่ 16 นะครับผมวันหวยออกพอดีนะครับใครที่จะมาฟาร์มก็ฟาร์มเนาะคืนนี้แอดมินจะปรับกันยิงกันตายแล้วนะครับทุกคน แล้วก็แบบ
เที่ยงคืน
เราก็ต้องระวังกันด้วยนะครับพวกผมเป็นหน่วยล่าอยู่แล้วโอเควันตอนนี้เราก็ มาพร้อมแล้วเราก็จะเปิดกล่องกันเลย โอเคมันเปิดตรงไหนวะ
ตัวอี
นี่ไม่ใช่บิดนี่หรอ
ข้างๆ อืมใช่
ปั๊บหนึ่งลูกแรกนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันมีด้วยเหรอนี่ เกลือจังอ่ะ มีทองว่ะ มีทองอาจจะดีก็ได้นะ
หืม
เดี๋ยวเอาใหม่ ลูกที่สองนะทุกคนมับ เฮ้ย เวล7นะทุกคนเดี๋ยวไล่ไปเลยไล่ไปเลยผมอยากได้ตัวละครมากเลยทุกคน มับ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเวล9เฮ้ย
น้ำของเบิกเก้าแล้วเหรอ
เฮ้ย
อาจจะวินม่วงเลยอะพี่
เป็นไอ้นี่เพื่อนไอเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
เนี่ยมึงดูเด็
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่างเฟี้ยวไอ้ซ่า มับ ตู้เซฟอะ ถ้าตู้เซฟแล้วเอาไปตั้งเล่นกับปืนนี้ล่ะก็ ไปต่อทุกคน โอ้โหทองว่ะ มีโอกาสสุ่มได้ของเอ้ยเรา ลองเปิด10 ครั้งสักทีไหมเราอาจจะได้แบบ ของดีนะ เดี๋ยวเรื่องขอดูใหม่อีกทีนะมีอะไรนะ ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วอยากได้ปืนเนี้ยทุกคนราคา 1,500 บาทน่าจะใช่นะเดี๋ยวกลับดูก่อน แป๊บหนึ่งนะ 1,500 บาทนะตีไปกลมๆนะครับก็ อันนี้มัน 1,499 ก็ตีไป 1,500 เลยนะโอเค เดี๋ยวเราเปิด10ลูกเลยดีกว่านะทุกคนผมว่าน่าจะไม่ต้องรีรอแล้วแหละเดี๋ยวเรา เปิดเสร็จนี่เราจะไปฟาร์มกันนะครับเพื่อการรวดเร็วนะโอเคไป ไม่ออกเลยทุกคนเฮ้ยมีตัวละครอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวกลับก่อนของหล่นเดี๋ยวเพื่อนมันเก็บ <laughs> โอเคเราได้ตัวละครมาตัวหนึ่งครับเดี๋ยว เราเปิด10นะครับ
เฮ้ยเปิดตัวละครเผื่อด้วย
เอ้ย เอางั้นเดี๋ยวเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเปิด3ลูกก่อนนะ เฮ้ยหรือเปิด10อีกสักครั้งดิ เปิด10อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิด1 3ครั้งนะโอเคทุกคนไป โอ้โหไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหตัวละครไม่มีเลยมีตู้ดิมิเตอร์แล้วก็ไอ้มีดดิมิเตอร์ป่ะถ้าจำไม่ผิดอย่างเฟี้ยว โอเคทุกคนเหลือ3อยากได้ตัวละครมากเดี๋ยวเรา ตัวละคร มา เข้มยังกับเรา โอ้เวียตอง6กระบอกกันทุกคน 7 8กระบอก แอดมิน แต่ว่าถามว่านี่ได้ของเยอะอยู่นะทุกคนโอเคเหลือ1ครั้งครับ แอร์เพย์นะทุกคนราคาก็ สูงอยู่นี่เป็นการแค่ลองนะครับทุกคนมาลองให้ดูเฉยๆเนาะ โอเคครับทุกคนเราไปฟาร์มกันดีกว่าเพื่อเป็นการ เปิดเซิร์ฟที่แท้จริงนะครับการที่เรามาเซิร์ฟนี้เราก็ต้องฟาร์มนะทุกคนนะอันนี้คือมาให้ลองเฉยๆครับ ถือว่าดีนะของดีเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวเรา ไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนแล้วเจอกันในเซิร์ฟฟาร์มเลยครับ ไปเลยวะเพื่อนเมื่อกี้มึงได้อะไรวะ
รู้กันอยู่อ่ะเก็บไป
ไหนเพื่อน
ของดีที่สุดในเกมอ่ะ
ไหนเพื่อนโอ้โหของดีนี่หว่า โอเคครับทุกคนเราไปฟาร์มกันเลย ไปเพื่อนไปฟาร์มดีกว่าเพื่อนไป โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับแล้วเราก็เข้ามาในเซิร์ฟฟาร์มกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราจะมาอธิบายกิจกรรมก่อนเนาะตอนนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับก็เป็นพวก สักครู่นะ ก็มีกิจกรรมนะครับปล่อย drop VSS ทองแล้วก็กาชานะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเนาะแอดมินรับซื้อในราคา50 บาทนะครับสำหรับลูกกาชาและ VS ทองตอนนี้ก็ กำลังมีคนหารับอยู่นะครับแล้วก็มี เสกรถนะครับสามารถซื้อเสกได้เลยในราคา 7,800 นะครับหรือ 8,000 นะตีเป็นกลมๆนะ แล้วเราก็ไปล่ากันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราแอดมินว่า จะทำการ ปิด เขาเรียกอะไร เปิดให้ PK กันได้แล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปนี่ครับนี่เป็นการรับ 7.5 นะครับหัวตัว ตอนนี้มีคนรับของแล้วนะทุกคนนะเนี่ยเวททอง เวล7 4 บาท 7.5 50 นะทุกคนหัวตัวเนาะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรา มาถึงเซิร์ฟฟาร์มกันแล้วเดี๋ยวเรา ฟาร์มกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างซึ่งผม เปิดปืนมาได้เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเราก็จะแบบ เอามาลองยิงบอสกันเนาะทุกคน ไหนๆก็ไอ้นี่ละโอเคเดี๋ยวเราปิดเบาเสียงนิดนึงนะครับเพื่อ เสียงจะไม่ดังเกินไป โอเคครับเราไปล่าบอสตัวแรกกันเลย โอ้ชิด ไม่รู้ว่าบอสตบแรงหรือเปล่านะ โอเคเราค่อยๆฟาร์มทุกคน แต่ก็เบียร์ก็ยิงไหวนะรู้สึกยิงช้าอยู่นะ โอเคนะครับตัวที่2เราจะยิงประมาณ10 แม็กก็พอนะทุกคนประมาณ10ตัวนะ โอเคครับทุกคน เราก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เวล6ตอนนี้ก็เก็บไปได้นะทุกคนสามารถขายได้อยู่นะ อันนี้เวลอะไรเวล5โอเค บางอย่างเราแบบอาจจะไม่ตรงนะเพราะไม่ได้เล่นนานมากนะทุกคนนะแนวเตอร์นี้ คือแบบคิดถึงมากเมื่อก่อนนี่คือแบบ The best เลยทุกคนผมไม่ชอบเลยแนวนี้ แล้วก็อีกอย่างคือเกาะเหล็กนะครับแต่ว่า แนวนี้จะเลือกเป็นพิเศษนะทุกคน เพราะเมื่อก่อนผมเล่นนี้ตั้งแต่ ยุค เกาะเหล็กเนี่ยนะเกาะควายอ่ะจำได้ป่ะเนี่ยเกาะเนี่ย คือแบบเมื่อก่อนนี่ แรกๆเลยเขาเล่นเกาะนี้กัน ตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนยุคแล้วเราก็ ลองต้องตามยุคสมัยนะ ค่อนข้างยากเลยนะทุกคนนะเอาจริง เฮ้ยบางทีก็มีผีบัฟนะทุกคน แต่ถ้าสุ่มๆยิงลองสุ่มๆยิง นี่ทุกคน บางทีมันหายนะทุกคนนะเราก็ต้องยิงแบบนี้ เราก็ยิงวัดไปเรื่อยนะทุกคนบางทีอาจจะไม่ โอ้ โหพิเศษแล้วทุกคนเวล5นะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไม่เก็บนะ เราบอสไปไหนแล้ว โอ้นอนอยู่นู่น เหมือนตรงนี้จะมีจุด ที่ว่าฟาร์มบอสถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นจุดที่ว่า บั๊กยิงบอสได้นะคนไม่ใช่ว่าบั๊กดิก็เป็นการแบบว่า ยิงบอสแบบว่าพิงศพไม่โดนนี่ไงผมเจอจุดแล้ว เรียบร้อย ของค่อนข้างออกยากอยู่นะทุกคนนะเพราะว่าราคาเพราะแบบนี้ราคาถึงสูง เฮ้ยเหมือนจะไม่บั๊กนะ ผมอาจจะจำผิดนะ ไอ้ผมอาจจะตายได้เลยนะผม เฮ้ยโอ้โห ของดี บอสแอบนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหาที่ยิงดีๆนะ VS ถ้าเป็น VS ราคา 2,000 บาทได้ยิง 5 นัดตายนะ โอ้ชิต อันนี้ 8นะประมาณ8 ถึง 9นัดได้ โอเค ค่อนข้างออกยากเลยนะทุกคนนะก็ กระเป๋านี้ก็ไปเก็บไปนะครับมันจำเป็นนะทุกคน โอเค ยิงไม่โดน โอเคไปสุดท้ายทุกคนเดี๋ยวเราจะ มันไม่ได้อะไรเลยทุกคนมันทำไมมัน ยาก ไม่รู้แอดมินจะมันตั้งแอดมินน่าจะตั้งแบบนี้นะครับของจะได้หายากๆแล้วก็ การเล่นของเรานี่ก็จะได้แบบ อยู่ได้นานขึ้นนะทุกคน บางครั้งการที่ของออกง่ายเกินไปบางครั้งก็จะลงไวเราก็ save ไว้ก่อนนะทุกคนไป ตัวท้ายนะทุกคน เดี๋ยวเจ็ดทีด้วย โอ้ชิต บางทีบางทีบอสก็สุ่ม drop ของนะทุกคนนะก็จะ ประมาณนี้นะครับเฮ้ยผมเห็น skeleton ผมเก็บไปได้ดีกว่าผมว่ามันเท่ดี ผมจะเอาไปเล่น โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลาไปด้วยกันจากภาพนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็แบบ เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับก็ ผมก็น่าจะอยู่เซิร์ฟนี้แหละเพราะว่า ผมไม่รู้จะไปเซิร์ฟไหนแล้วเนาะเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟ ที่ผมเล่นประจำเมื่อก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ